สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ห้านะครับ วันที่ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งมีดแคมป์นะครับ สันหนาห้ามิลพอดีนะครับ เลี้ยวปลายนิดหน่อย ครับ ความกว้างจะสองนิ้วสี่หุนนะครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้วครับคม ครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้ว ด้ามจะ ยาวหกนิ้วพอดีครับ ใช้หมุดทองเหลืองให้ มีรูร้อยเชือกให้นะครับ ด้ามไม้ประดู่แดงนะครับ แคม มีร่องมีลายให้นะครับ ทำลายให้สองข้างนะครับ ดูคมครับ คมครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับ เรามี ปักท่อ พี วี ซี เดี๋ยวจะรีวิวฟันโตไม้ไผ่แห้งครับ ครับโตไม้ไผ่แห้งครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งแล้วมาดูคมครับ ครับ คมยังเหมือนเดิมครับ โคมยาวสิบเอ็ดนิ้ว สันหนาห้ามิล กว้างสองนิ้วสี่หุนนะครับ ด้าม ยาวหกนิ้วครับ ไม้ประดู่แดงครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ